แล้วเธอก็ทักมาบอกว่า GG easy
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อปุกกี้นะคะ เป็นพนักงาน Youngdo Clinic นะคะ ก็เดิมทีแล้วมีปัญหาชั้นตาเนาะก็คือข้างนี้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงค่ะ ก็คือ ชั้นตามันชัด แต่ว่ามันดูปรือ มันทำให้ดูง่วง ส่วนตาข้างนี้ก็คือกล้ามเนื้อตาไม่ได้อ่อนแรงอะไร แต่ว่า ชั้นตามันหลบในทำให้เหมือนคนตาแบบชั้นเดียว
อ่า
คือขาดความมั่นใจแล้วก็แบบไม่กล้าสบตาคนอื่นตรงๆ กลัวเขาสังเกตเห็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างมั่นใจขึ้นขนาดไหน
โอ้มั่นใจมากเลย แต่งหน้าก็คือกล้าแต่งตาแบบเยอะๆได้แบบแต่งหน้าสนุกขึ้นด้วยใช่หลายๆคนก็บอกว่าทำที่ไหนกับคุณหมออะไรชั้นตาสวยดี
อืม
แบบว่ามันดูธรรมชาติมาก แล้วก็ไม่เป็นคีลอยด์ด้วยอันนี้ประทับใจมากค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจทำกับคุณหมอไอยูนะ
ก็คือเป็นพนักงานอยู่ที่นี่นะคะ ก็เห็นคุณหมอไอยูทำออกมาหลายเคสเนาะก็ออกมาสวยก็เลยตัดสินใจอยากจะทำบ้าง ก็สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเดียวกันเนาะที่มีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงชั้นตาไม่เท่ากัน หรือแบบว่าขาดความมั่นใจนะคะ ก็เลือกมาที่ Youngdo Clinic ได้นะคะทำกับคุณหมอไอยูค่ะ
ชอบเธอมันคงไม่ easy แล้วเธอก็ทักมาบอกว่า GG easy.